นะครับ อันนี้ก็ปลูกไม้ไผ่นะครับเนาะ รอดบ่รอดบ่ฮู้นะครับ เอาน้ำใส่กระบอกนี้นี่นะครับ บ่รอดก็ปลูกใหม่เนาะนะครับ เป๋นต้นไม้เหียะนะครับ ผสมผสานไป ถ้าออกลำนึ่งดีก็ นี่นะครับ อันนี้จะเป๋นสวนพะยูง เดี๋ยวรอบนี้คงจะเอาโก๋นผึ้งมาวางนะครับเนาะ อันนี้เป๋นตั๋วอย่างไผ่เพาะเมล็ดนะครับ นี่ ต้นไผ่เพาะเมล็ด ประมาณ 3-4 ปี๋นะครับ นี่หันก่อ นี่ อันนี้เป๋นไผ่หกนะครับ มันจะจ๊าหน้อยนะครับเนาะ จากเมล็ดล้วนๆ เลย ลักษณะใบจะเป๋นจี้นะครับ อันนี้เป๋นไผ่ซางหม่นนะครับ นี่ นี่ก่ำลังเริ่มใหญ่นะครับเนาะ ก่ำลังเริ่มใหญ่ นี่ปลูกจากเมล็ดเลยนะฮะ จากเมล็ด นี่ใบจะเป๋นย่อยๆ หน้อย นี่หันก่อ ลำนี่มันก็ใจ๊ได้แล้วนี่นะครับ อันนี้จะทำเป๋นสวนไผ่นะ มันบ่ได้ใจ๊น้ำเยอะนะ อันนี้ก็จะเป๋นไผ่ นี่น่าจะเป๋นไผ่หกนะครับ อันนี้ต้นน้อยอยู่นะครับเนาะ นี่ปลูกผสมตะแคมไป นี่ก็เป๋นไผ่ น่าจะเป๋นไผ่ซางหม่นนะครับ นี่ นี่ก็เริ่มได้ละ นี่นะครับ เป๋นลำเป๋นลำไปนะครับ